สวัสดีครับยื่นสู่ช่วงของเกมดิงเกมเด่นเกมดังเกมปังปังฮิชิโอนะครับ จากการคำนวณแล้วเนี่ย ตอนแรกแผนที่วางไว้มันคือ แปด เกมถูกไหม แล้วเราลืมลง Zero Escape Zero Time Dilemma แล้วพอแผนสลับสับเปลี่ยนไปปุ๊บ จาก แปด เกมที่เราเล่นไป ไม่พอ มันวนกลับมาวันอาทิตย์ ซึ่งเราจะเล่นเกมอินดี้จาก Itch งั้นก็บวกไปอีกหนึ่งเกมนะครับ จาก Mystery Game Jam สองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งเกมนะครับ กับเกมที่น่าสงสัย เพราะบนหน้าเกมก็ไม่บอกอะไรนะครับ บอกว่านี่เป็นเกมแรกที่เขาทำ โอเค งั้นก็ลองเล่นเกมแรกที่เขาทำกันดูครับ กับเกม Suspect ครับ ไม่มีให้ setting นะครับ อ่ะ The Suspect ครับ รายละเอียดในหน้าเกมไม่มีอะไรเลยนะเขาไม่บอกอะไรเราเลยนะ Enter player name อ่ะ ผมแค่หวังว่ามันจะไม่ใช่เกมออนไลน์แค่นั้นแหละ The Bird Birthday Party Intro The Grand Hall of Blackthorn Castle ที่โถงใหญ่ปราสาท Blackthorn Echo with the Laughter กึ่งก้องไปด้วยเสียงหัวเราะ And the Quick Glass ชนเสียงชนแก้ว Tonight is a celebration คืนนี้คือการฉลองกัน งานวันเกิดของพี่น้องฝาแฝด วิกเตอร์ และวินเซนต์ At the uh, we own renowned detective ในฐานะที่เป็นนักสืบที่ถูกจ้างวานมา คุณถูกเชิญในฐานะแขก และอาจจะเป็นอ่า precaution เป็นคนคอยระวังไว้ก่อนด้วย วิกเตอร์นั้นจะบอกว่าเขามีศัตรูอยู่ แล้วหลังจากที่อ่าอะไร after the toast อะไรที่เขากินขนมปังละ <laughs> ไม่รู้นะครับ วิกเตอร์ก็ล้มลง ไวน์ถูก test before party clean ในไวน์ถูกทดสอบแล้ว ไม่มีอะไร นั่นหมายความว่าใครสักคนหนึ่งวางยาพิษเขาที่นี่ ด้านในปราสาท คุณจำไม่ได้ คุณจำอะไรไม่ได้มากเกี่ยวกับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดการ toast กินกินขนมปังจริงใช่ไหม <laughs> กินขนมปังปิ้งกันใช่ไหมเนี่ย Just standing by the wine อยู่ข้างๆ wine Speaking to Victor I do ash in your head Now the door are sealed. You have eight minutes to investigate. Eight guests remain. One of them show more than they're saying. You must find the truth before someone else does. เราต้องหาความจริงให้เจอก่อนที่จะมีใครเจอความจริงนะฮะ โดนแทงอ่ะแปดนาทีเองเหรอ คุณมีแปดนาทีที่จะหาตัวฆาตกรว่าใครเป็นคนวางยาพิษวิกเตอร์ และหลังจากที่ อ่า then you should write his name on be attentive to everybody and don't forget their name.
You can pick up object and manipulate them using mouse button อือฮึเราสามารถเอาหยิบของแล้วก็ใช้ได้ อ่า แล้วคุณสามารถคุยกับแขกคนอื่นได้ด้วย โชคดี เราต้องจำชื่อคนคนนั้นที่คิดว่าน่าจะเป็นคนทำนะ แล้วก็โชว์ให้กับทุกคนได้ดู แล้วอย่าลืมชื่อนั่นแหละ Walk โอ้ยมีเกม เกมที่ดีมีย่อด้วยนะ Rotate them กด E to interact บองบองบอง เมา เมากันเลยดิ วางไงเนี่ย โอเค ลื่นมากเลยอะ เรามีกุญแจและล็อก ใช่ไหม ตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสิบวิแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ Hide this อ๋อ โอเค ปิดได้ อ่า เมอริก โห ฉันเห็นทุกคนอยู่ใกล้ๆกับถังก่อนหน้านี้ นายมั้ง หรือว่าอาจจะเป็นรูสก็ได้ ยากที่จะบอกนะ พอมันเห็นเป็นเงาอย่างนั้น Storage อันนี้อะไรอะ โอ้ย เกมนี้ควรปรับเมาส์เซนอีกนิดนึงนะ มีจาน มีอะไรอะ ไวน์เหรอ ไอ้นี่น้ำยาอะไรเนี่ย ไม่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงแค่นั้น อันนี้ก็ถังไวน์ ก็คงเก็บไวน์ที่เนี่ย ฝั่งนู้นห้องอะไรอะ วินเซนต์และวิกเตอร์ ห้องนอนหืมอะไรวะน่ะ โคไคนะ อะไรอะ Letter list K ห้าแสน ไม่ใช่เราหรอกมั้ง มันซ่อนเกินไว้ใต้เตียงเลยเนี่ย แต่เตียงใครอะ หยิบได้แม้กระทั่งหมอน เจ้าของงานกูคนไหนก่อนดีกว่า Sir Edric we are sworn to protect not to play Still Victor dead feel no incident เอ้ย accident ใช่ มันไม่ใช่อุบัติเหตุเราเตรียมตัวมาแน่นอน โชมิน I I saw Victor sneak around last night Don't seem like but who am I to speak speak to อันนี้อะไรวินเซนต์ใช่ไหม Was always hiding thing เขามักจะซ่อนของ Said someone secret were safer อ่าฮะ Safer that way. If you want to answer, check under his pillow. เฮ้ย อาที่อย่างวันนี้เตียงวินเซนต์เขาชอบซ่อนของ เดี๋ยวนะ เราเข้ามาใกล้ๆดิ If you are reading this, then I probably already dead. ฉันอาจจะตายไปแล้วฉันบอกว่าฉันจะได้บอกคุณทุกอย่างแต่ความจริงมันถูกบางอย่าง ความจริงบางอย่างมันถูกฝังไว้เพราะบางอย่าง อย่าเชื่อใครแม้กระทั่งตัวเอง โทษทีนะ หรือว่าอาจจะ ฉันอาจจะไม่ ฉันก็ไม่น่าเชื่อเลยเหมือนกันเหรอ วิกเตอร์ แบ็กโทน วิกเตอร์พูดกับผม เอื้อ มีถังมีอะไร อดัมรูท if you ask me Bajon is drawing wine like a dry camel last night. บายอนดื่มหนักมากเมื่อคืนนี้ เอ่อ had his hand all over the barrel เขาลูดไปทุกถังเลย ไม่แปลกใจหรอกว่าถ้าเกิดเขาจะ uh, if he slip something in himself ถ้าเขาจะเผลอใส่อะไรเข้าไป อาคิระ They leave no footprint, but Victor did. He was expecting พอจอนวิกเตอร์ เออ He was only one who ever really saw me you know. I I love that man more than he ever know. อันนี้เขาเขาไม่ได้หรอกครับเขาน่าจะเกย์นะ That sneaky rat Adam had been eyeing trouble since he got here. Wouldn't blink twice before stabbing a man or slip something in his drink. If someone behind this is him. คนนี้บอกว่าถ้าเกิดจะใครสักคนจะทำน่าจะเป็นอดัม คนไหนอดัมวะ คนนู้นลูช แล้วก็เมื่อกี้นี้คนแรกที่เราคุยด้วยก็อาจจะเป็นลูชใช่ไหม เป็นโจร เพราะว่าเพราะอาชีพเขานะเขาเป็นโจรนะ เอ่อ อาจจะเป็นนายก็ได้ อาจจะเป็นลูชก็ได้ อดัมนี่ก็ลูชเหมือนกัน อันนั้นไวกิ้งลูชเหรอ แล้วมีบอจอนนี้ดาววิ่งเดอะไว บอจอนดื่มหนักมาก อันนี้ก็เกย์ไปแล้วนะ แก้วนี้ใช่ไหม อ่า กุญแจ นี่เหลืออีกนาทีนิดๆ ได้ไหมเราเอาไปเปิดหีบไหนได้ไหม อีกนาทีนึง โหมันโอ้โห โอ้โห โอ้อดัม มันมีห้องตรงนี้ด้วยอะ แล้วเราก็ไม่ได้เช็คไง ของขวัญ ไม่รู้เอาเตรียมมานี่มันงานวันเกิดอยู่แล้วนี่ เอทริก อะไรอะ มือ มือปลอม ห้องใครเนี่ย บจร โอ้โหมันเอามากินที่ห้องด้วยเนี่ย อันนี้ห้องใครอะ ห้องเราเอง ไม่มีอะไรเลยฮะ แต่มียา ฮ่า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 กูเองเหรอ เออเออเออ เออ เออกูเองเออ หมดเวลาแล้ว Enter the name who did it กูเอง อาจจะมีคนเอายามาไว้ที่เราแต่ ถ้าตอนนี้ให้ตอบกับตัวเอง คุณเดาว่าตัวเองมาดูเรื่องราวจริงๆกัน คุณไม่ใช่นักสืบ คุณเป็นเพียงแค่แขกคนหนึ่งเหมือนกัน แขกที่มีความลับ อยู่ ภายหลัง อ่าวิกเตอร์คนที่นอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา เขาเป็น dealer ของคุณ คุณ ติดหนี้เขาทุกอย่าง มันมากเกินไป แล้วในคืนนั้น เขาต้องการมันกลับคืนมา เขาแจ้งกับคุณ เขาบอกกับคุณ ข่มขู่ว่าจะเปิดเผยความจริง จะบอกกับทุกๆคนว่าคุณนั้นเป็นคนอย่างไร แต่ว่าในจิตใจของคุณนั้นมันไม่ชัดเจนนัก มันเต็มไปด้วยเหมือนหมอกที่บดบังเอาไว้ คุณแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่คุณจำได้คือความกลัว ความกดดัน ความเกรี้ยวโกรธ แล้วตอนและสิ่งที่คุณจำได้ก็คือไฟจากไม้ขีดไฟ คุณนั้นได้จัดฉากขึ้นมาในห้องเก็บของ Fumble with a wall อ่าแอบใส่ยาไว้ Adopt ดรอปอ่าหยดยาลงไปในถังไวน์อ่าแล้วอ่า The Shopkeeper ที่หลังเนี้ยก็มาเอาไวน์จากถังเนี่ยใส่ขวดอ่าฮะจากถังเดียวกันโดยไม่ได้ระวังตัวไวน์นั้นเข้าถึงปากของวินเซนต์และเมื่อเป็นอย่างนั้น เขาก็จากไป คุณนั้นไม่ได้คิดอย่างตรงไปตรงมา ไม่หลังจากนั้น แต่ว่าบางอย่างที่คุณรู้ มันไม่ควรจะจบอยู่แค่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็เลยพยายามที่จะกลบเกลื่อนเรื่องนี้ คุณได้สร้างร่องรอยของยาพิษใกล้ๆกับห้องของไวกิ้ง คุณทำความสะอาดมือของตัวเอง แต่ว่าเหลือไว้เพียงไม้ขีดไฟไว้ด้านหลัง ตอนนี้ความมึนงงนั้นได้หายไปแล้ว ความทรงจำนั้นกลับมา คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาตัวคนร้าย คุณมาที่นี่เพื่อเป็นคนหนี และในตอนสุดท้ายคุณก็จำได้ว่าคุณนั่นแหละคือฆาตกร สุดยอด ถ้ากูไม่วิ่งลงไปแล้วเจอห้องด้านล่างนี่กูไม่รู้แน่ๆว่าตัวเองนี่แหละ โอ้ย เกมมันดีนะ เออ เนื้อเรื่องอะไรเงี้ยทำดีนะครับ ถึงแม้ว่า mouse sense กับการกระโดดมันจะแปลกไปหน่อยนะ เฮ้ย แต่ว่าดี ดีนะฮะ ดีดีดีเลย เออ ถ้าเราตอบผิดอะไปตอบคนอื่นแทนเนี่ย คุณคุณต้องรออีกแปดนาทีนะ เอาแต่อยากรู้ก็เอาเลยนะ มาหมดเวลา ไม่มีวิธีเร็วกว่านี้นะฮะ นอกจากรอ ใครเป็นคนทำ น้องมันนั่นแหละ เราจะโบยความผิดให้น้องมันนะ You didn't guess it. It was you. ไม่คิดสิหรือคุณนั่นแหละอ๋อตอบเหมือนเดิมนะครับ ตอบอะไรก็เหมือนเดิม นั่นก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็เฮ้ยแต่ว่าตอนแรกเนื้อเรื่องว้าวดีเหมือนกันนะ ถ้า ถ้าได้ลงไปเห็นห้องตัวเองอะเออ จะว้าวมากนะฮะ แต่เหมือนพิมพ์อะไรไปก็มันก็บอกว่าคุณไม่คิดละสิคุณเองนั่นแหละ ก็คือเกมไม่ได้ตรวจสอบคำตอบอะไรของคุณทั้งนั้นนะฮะ เกมแค่ขอชื่อคุณตอนแรกเพื่อเอาตัวอักษรแรกเอาไปไว้ในใบเก็บหนี้ของวิกเตอร์แค่นั้นนะครับว่าคุณนั้นติดหนี้ห้าแสนนะครับแล้วก็จ่ายไม่ไหวแล้วก็เลยฆ่าเขาทิ้งซะฆ่าเจ้าหนี้นะฮะเอาล่ะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเรานะครับลืมติดตามชมโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitch หรือ Blue Sky มีอะไรก็ไปแจ้งไปบ่นไปคุยที่นั่นนะครับหมดแล้วนะครับสำหรับเกมแจมสองพันอ่าเกมแจม Mystery Game Jam สองพันยี่สิบห้า นะครับหมดแล้วก็สัปดาห์หน้าไว้จะเป็นอะไรก็คอยมาติดตามชมนะครับแล้วก็เกมซีรีส์ยาวเกมต่อไปเป็นเกมอะไรดูแล้ว Ares of the Stone Buddha จบไปแล้วก็กลับไป Zero Escape ไหมเออกลับไป Zero Escape ดีกว่านะครับเอาละครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ